ส่งกำลังใจให้อดีตพระเอกดังค่ะอย่างสุริยา ชินพันธุ์ที่ป่วยหนักและต้องการความช่วยเหลือด่วน โดยเพจบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ค่ะได้โพสต์ถึงอาการป่วยของอดีตพระเอกดังว่า ตอนนี้อาการค่อนข้างหนัก นอนอยู่ห้อง ICU ที่โรงพยาบาลมา 5 วันแล้ว และต้องใช้เงินรักษา ขอกำลังใจช่วยเหลือพี่ตุ้ย พระเอกดังในอดีต สุริยา ชินพันธุ์ ตอนนี้นอนอยู่ ICU ที่โรงพยาบาลมา 5 วันแล้ว เพิ่งสูญเสียคุณแม่เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา พี่ตุ้ยอาการค่อนข้างหนักมาก ต้องใช้เงินรักษาจำนวนมาก จึงอยากจะให้พี่ป้าน้าอาวงการบันเทิง หรือ FC ของพี่ตุ้ยช่วยเหลือพี่ตุ้ยด้วยครับ ตอนนี้มีภรรยาของพี่ตุ้ยเฝ้าดูอาการอยู่ครับ เบื้องต้นผมได้ช่วยพี่ตุ้ย 30,000 บาท ถ้าเพื่อนต้องการช่วยเหลือพี่ตุ้ยก็สามารถโอนเข้าบัญชีพี่ตุ้ยได้เลยครับ หนึ่งชีวิตที่เคยให้ความสุข ให้ความบันเทิง ช่วยเหลือสังคมมาตลอด วันนี้พี่ตุ้ยต้องการกำลังจากพวกเราทุกๆคนครับ กราบขอบพระคุณ ค่ะทั้งนี้นะคะ ทีมงานของข่าวก็ขอให้อดีตพระเอกดังค่ะ สุริยา ชินพันธุ์ หายป่วยโดยเร็ววันนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ